สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ทุกคนทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ นี่ไลฟ์สดครับ เดี๋ยวจะมีคลิปลงตามทีหลังครับ ช่วงเย็นครับ เพราะว่าประกอบ
เริ่มรำคาญโมโหมาพี่ไม่ไม่ไม่นี่เลย
พูดมีอะไรจะพูดไหมครับ
เราไม่รู้จะพูดอะไรครับตอนนี้คิดไม่ออก
ขี้โม้ไปวะ
นะ
ขี้โม้ขี้โม้สเปคหน่อย
โอ้ยขี้โม้ไม่เป็นละครับ
สเปคเท่าไหร่ครับ
แท่นไหนอ่ะ
ฮะ
แท่นไหน
แท่นใหญ่
แท่นใหญ่ เอ่อข้างละสามพันห้าร้อยวัตต์ครับที่สองโอห์ม
เจ็ดพันวัตต์ทั้งหมดเหรอ
ครับผม
ว้าว แรงแท้
ก็แรงตามกำลังแรงจ่ายแล้วครับ
นี่ครับยี่สิบเอ็ดนิ้วขาละสองครับ ใส่หูฟังลองดูเด้อ นี่ครับหน้าตา เขาบอกว่า
รอแล้วเอาการไหมครับผม
หน้าตา ลูกน้องสร้างครับรุ่นคนนี้เป็นลูกน้องสร้าง สร้างใหญ่เพิ่นบ่มาครับ ลูกน้องลูกน้องคนที่ประกอบท่านสองท่านที่ร้องเมื่อนี้ เอ่อแท่นแท่นน้อยแท่นน้อยยังไงสวิตชิ่งอะ
ฮะ
ตัวเล็กอะ
อ่าสองพันสี่เป็น switching ครับ
ตัวเล็กนี่ขับกลางนะครับ สเปค สองพันสี่ร้อย วัตต์ ไอตัวใหญ่นี่ชื่อรุ่นมัน อาร์ ที ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง เปิดไฟยังบ่ขึ้นจักเม็ดเลยของอยู่หลายก็มีหลายครับ ขอมาเบิ่งได้อยู่เครือสามพัด สร้างกระบอกซอยเก้า ชลบุรี จังหวัดชลบุรีครับ ผู้ใดมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ก็มาเบิ่งได้เด้อช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ บ่มีเวลาลงครับใครเนี่ย ใครเพื่อนบ่
ลาวอยู่ลาว
โอ้ คือเล่นเก่งนะวะ
เอ๊ะถ่ายแต่คนรอนี่เนาะ
หัวหน้าสร้างบ่มานำบ่ครับ
หัวหน้าช่างไม่มาครับผม
อันนี้ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ทดสอบตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วขาละสองดอก
เออ เดี๋ยวไปแล้วก้อยนั้นมายัง
มิกมิกที่ใช้ก็ซาวครับ ยู ไอ สิบสอง ซาวครับ
เออแค่นี้ก่อนแหละเดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าก่อน
ตัวนี้ครับขับเบสครับ รุ่นนี้รับประกัน เอ่อลูกน้องสร้างครับเอ่อ รับประกันมาครับคาราซีครับ รับประกันมาเนี่ย
ฮะ
รับประกันบ่คาราซี
ประกันตลอดชีพครับผม
หลังการขาย ตลอดชีพ
แม่นแล้ว
พังแค่ไหนเราซ่อมให้หมด แต่ว่ากันสร้างอื่นสอบมาแล้วรับบ่ครับ
บ่เดียว
แล้วสร้างอื่นสอบมาแล้วบ่รับบ่
ถ้าช่างอื่นทำก็ คิดค่าเสียหายเหรอครับ ไล่ไปไหน
YouTube เหรอ
เอ้า YouTube ไลฟ์สดได้ด้วยบ่
ได้
มีคนดูป่ะ
สองคนเมื่อกี้เก้าคน
อ๋อพี่พี่ต้องเข้าไป YouTube เหรอ
เออ นี่ลองซาวแบบ หมอลำดูครับ ช่างช่างบอกว่ารับประกันยี่สิบเอ็ดนิ้วค่ายสี่ สบาย
สบายมากครับ
แต่ว่า หน้าแดงนิดหน่อย
นมไวตามิล
พี่ต้องพิมพ์อะไร
กายพร้อมใจพร้อม
เอ้ยต้อง
เราทำได้
เฮ้ตัวเลย
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ไม่จะไปดูวิดีโอ
ร่วมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงสดด้านหน้าเวที
อ่า เฮียซีเฮียซีพิมพ์เฮียซี
ขอให้มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน มีความสุขกับการชมการแสดงสดด้านหน้าเวทีหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ ขอขอบพระคุณแฟนๆครับ
นั่นแหละนั่นแหละ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์ลองดูดิ ใช่ไหม เออ รับประกันนะครับ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ค่าละสี่ สบายครับ เป็นคลาส เอ บี bit สเตอริโอนะครับ อะไรนะ full bit บอก รับประกันความแรงนะครับ
สามสิบสี่ ปีหนึ่งรุ่งทิวาร่วมสืบสานตำนานศิลป์ มอบความสุขให้กับแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
เอ๊ะบังลำโพง
ไม่เกี่ยว ได้หมด ค่าละหกได้ไหม สาว เอฟ ร้อยห้าสิบสวยมาก สนใจติดต่อสั่งได้ครับ Facebook ลุงที่ว่า หรือพิมพ์ว่า อาร์ ที ดับเบิลยู พิมพ์ว่า อาร์ ที ดับเบิลยู นะครับ สนใจติดต่อสั่งประกอบ ตามสเปคลูกค้านะครับ จะได้รุ่นไหนได้หมดนะครับ ฮะ ส่วนนี้ก็ขายนะครับ ขาย เสียงกลางยังเป็นตู้ของ ต้อมซาว
หนึ่งรุ่งที่ว่า
ดอกนีโอนะครับ แหลมเจ็ดห้าศูนย์
สัญญา จะไม่ลืมตัว หากชื่อเสียงดัง
เปิดแรงไม่ได้ครับ
สัญญาจะไม่
ก็อยู่ในเขตชุมชนนะครับ
ละ
เปิดแรงไม่ได้
ขอยกมือกราบ ลูกตอนเนดาพี่น้อง บางคนแอบน้ำตาลง นั่งคิด เศร้าน้ำตา
และสำหรับช่วงนี้ส่งมอบหน้าที่กับศิลปินผู้บริหารหนุ่มผู้นำทีมงานหมอลำเล่าพระราชทาน ขอเชิญทุกท่านพบกับพระเอกหนุ่มในตาซึ้ง หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสิน เชิญครับ
ขอฝากเสียงเพลง ถึงน้องคนงามจากใจอ้ายหนุ่มหมอลำร้องเพลงรำพันอยู่หน้าเวที ว่าอ้ายคิดถึงคิดถึงเธอทุกวินาทีเดินสาย มานานหลายปียังไม่มีท่าที จะดัง เหนื่อยสานได้ หิวพวงไฟ ทำการแสดงพวงมาลัยน้ำใจแฟนๆดีใจสุดแสนแทบน้ำตา
ใครเข้ามาใหม่ครับทดสอบ power amp นะครั้บ
มาถึงวันนี ขอขอบพระคุณอาจารย์หล่อนาฟัง
amp ประกอบ
ถึงผมยังไม่โด่งดัง แต่ก็ยังมาแต่งเพลงให้ น้อง หนึ่งรุ่งที่ว่า สัญญาจะไม่ลืมตัว หากชื่อเสียงยัง
คลิปนี้ก็ไลฟ์สดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สัญญาจะไม่ลำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ดูนะครับ
ขอ ยกมือกราบ
ตอนที่ test ตอนกลางวัน
หนูตนแน่นะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแปดคนนะครับที่ดูกันมานะครับ
บางคนแอบ นั่งกินข้าว
ขอบคุณครับ
เศร้าน้ำตา